เราเล่นเกมกระดานมรณะ ความสูงระดับตึก สาม ชั้น ตอบผิดตก มาดูกันว่าใครจะอดทนต่อแรงกดดันและมีสติตอบให้ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจริง
เริ่มกับเพียว ดูเนี่ยไว้ อันไหนคือการสะกดที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถ้าตอบผิดนะ กระดานมันจะสั้นลงนะ
อันนี้รู้เนี่ยคนโง่รู้
ถูกต้อง
ไอ้
โค้ชนาย เราจะทดสอบความรู้ภาษาไทยนะครับ
ทำไมไม่เอาตะกี้ที่โพสรูปมาให้สอง
ถูกต้อง อันนั้นก็เดาไหมเดาไหมเดาล้วนใช่ไหม ครับ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอันนี้ผมรู้เลยเพราะผมเป็นคนมีเสน่ห์ข้อสอง
ถูกต้อง
เอ้ย
คุณดูคิดว่าข้อหนึ่งนั่นแหละ
อ่ะ ดูเหมือนว่าแต่ละคนมีความรู้ภาษาไทยดีพอในระดับหนึ่ง เรามาถึงโลโก้สัญลักษณ์ของบริษัทชื่อดัง เริ่มกับเพียว
มันหนึ่งกับสองนี่แหละ
เฮ้ย
สีเหลืองไม่ใช่แน่นอน
คิดดีๆคิดดีๆโลโก้ใหม่โลโก้ใหม่
โลโก้ใหม่
โลโก้ใหม่
เออ คิดดีๆนะเพียว คุณมีเวลาอีกสิบวิ
หนึ่ง
ถูกต้อง
ใจมันเข่งขวาจังหน่อย
จะโลโก้ใหม่อะไรอู้
อันนี้ผมไปบ่อยเลย
โลโก้นายถูกต้องของไอเคีย
โอ้โห
นายรู้จักไอเคียไหม
เมื่อเมื่อไอ้ที่ซื้อของอ่ะใช่ไหมแม่งไม่เคยไปด้วยสาม
เออ
ถูกต้อง
ได้ยังไงวะ
ถูกได้ไงวะมั่วตอนแรกจะตอบข้อหนึ่งมันแปลกเขา
มันเดาแม่นจังวะ
โอเค คงชัด
โอ้ยอันไหนคือถูกต้อง
ไม่คุ้นสักอันเลย
สอง
ถูกต้อง เฮ้ยทำไมผู้คุณตอบถูกอ่ะ
ดูโลโก้มันไปอย่างเงี้ยอะไรตอบสองสิ
อยากเห็นคนตกอะครับ เพียว
ครับ
แม่น้ำอะไรที่ผ่านประเทศอียิปต์
อ่า
แม่น้ำอะไรที่ผ่านประเทศอียิปต์
สตาร์บัค
มันมีเหรออียิปต์ไม่มีทะเลทรายดิ
ไม่เกี่ยวทะเลทรายมันมีแม่น้ำ
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำโลโห
แม่น้ำไหลผ่านอียิปต์
มาผิด ผิดแล้วนะครับ
ดูจำชื่อไม่ได้แม่น้ำนายเหรอ
ถูกต้อง
เออทำไมไม่ตอบนายตั้งแต่แรกวะ
ดึงกระดานให้สั้นลงนะครับ เอาเลย
เออเออ
เดี๋ยวโอ้แล้วโคตรเสียวเดี๋ยวจริง
ไม่ดึงไม่ให้ตั้งตัว
นาย
ครับผม
ปลาหมึกรู้จักไหม
ปลาหมึกรู้จักกินบ่อย
มันมีหัวใจกี่ดวง
ปลาหมึกปกตินะมีสอง
ผิด สามมีสามดวงนะครับ
มีทำไมเยอะจังวะอยากมีเป็นปลาหมึกบ้างจัง
ดึงให้สั้นลงเลยนะครับ
หัวใจเต้นโคตรเยอะเลย
ครับ
ครับผม
ตัวช้างท้องกี่เดือน
โอ้
โอ้
ช้าง
โอ้นี้มันคว่ำเลยนะ
จำได้ว่ามันท้องเป็นปีนะ
ไม่มีปีหรอก สูสีกับคนอะช้างอะ
สิบสองเดือน
ผิดยี่สิบสองเดือน
อุ้ย
ท้องโคตรนาน
ความรู้ใหม่เลยนะครับ
ใช่ท้องนานจริง
โคตรนานเลย ถ้าอย่างนั้นดึงของชาร์ปสั้นลงเลยครับ
วูบเดียวเลย
เที่ยวทองคำแท้ มีกี่กะรัต
twenty four K ยี่สิบสี่
ถูกต้อง เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องอะไร
โอเค Uptown Funk
นั่นแหละของบรูโนมาร์ส twenty-four karat magic เอ้ นายรู้จักเลขโรแมนไหม
ไม่รู้เลย
ถ้าอย่างนั้นจบเลยนะเลขโรแมน เลขห้าเขียนยังไงครับ
โรมันอ่ะไอ้ที่เขียนนี่ห้าโปรตีเลยเอาห้าโปรตีเลยเอาดิ
แล้วมันเลขอาราบิก
เออ
พี่
เออ
มันคือตัว V
บีก็คือวีไปแปลงภาษาเขามั่ว
เลข V คือเลขห้านั่นแหละถ้าอย่างนั้นดึงผมโค้ชนายนะครับ
เบาๆนะ เบาๆนะมันเสียวเออพอเฮ้ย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 มันเกินเร็วมันเกินเร็ว
โอ้ ย อยู่ในหมวดหมู่ของเลขโรแมนต่อ
เอาอีกแล้ว
ถ้าจะเขียนเลขเก้าต้องเขียนยังไงครับ โอ้คิดหนักคิดหนักจัง
อ่าเลขเก้าเอ้ยมันอะไรวะมันต้องเป็นสองตัวแหละมี V แล้วหนึ่งกับอะไรอีกตัวหนึ่งวะ
ห้า
อ่ะอ่ะ
สี่
เป็นตัว X
สามหนึ่ง
เป็นตัว X กับ I
เอา เกือบ
เหรอ
X กับ I คือสิบเอ็ดถ้า I X คือเลขเก้า
ไอ้ มันสลับมา
ช้าสลับถ้างั้นช้าผิดดึงของช้าลงครับเอาเลย
บอกแล้วมันต้องเป็นสอง เบาๆนะพี่ โอ้ยโอ้
โอ
ย้
โอ้
วูบแบบวูบเดียวอ่ะ
โอ้ รอบนี้จะตอบทั้งสามคน ผมจะเอาคำหนึ่งขึ้นมาคุณมีเวลาคิดสิบวินาทีแล้วผมจะนับหนึ่งสองสามชูนิ้วขึ้นใครผิด โดนดึงสิบวินะครับโอเคผมจะนับหนึ่งสองสามมาโชว์นิ้วขึ้นนะโอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย มีคนถูก
เอ้ย
เอ้ยแล้วก็มีคนผิด
แล้วมีคนผิด
โอ้โดนแน่เลยเกา
แล้วคนที่ผิดคือช้าง สิ่งวิธีสะกดถูกต้องก็คือกอไก่สระอะไม่มีรอเรือเลยนะครับกระเป๋าโอเคดึงของช้างสั้นลงนะครับ
โอเค อ่า
เดี๋ยวแทนเดี๋ยวแทนเดี๋ยวแทน
อันต่อไปนะครับสิบวินาทีอันไหนถูกต้องนะครับสาม สอง หนึ่งโชว์นิ้วขึ้น ไอเยเดอร์มีคนถูกกับผิดอีกแล้วนะครับ
เรานี่แหละผิด
คำตอบที่ถูกคือเลขสามนะครับ
ว่าแล้วแต่ชูเลขหนึ่งชูไม่ทัน
อานาหมายความว่านายคนที่
หนึ่งมันผิด
ดึงของโค้ชนาย
ใช่ เบานะเบาๆนะเบาๆนะเบาๆเบาๆเบาๆนะเบาๆเบาๆมันเหลือครึ่งจริงมันเหลือมาดูดูดูมันเหลือจริงจริงดู
โอ้ โอ้ ย เที่ยวโน้ตดนตรีสากลมีกี่เสียง
โดเรมีฟาซอนลาที
โดแปดไม่มีด้วยไม่มีด้วย กูนับแล้วนี่แปด
เจ็ด
ถูกต้อง
โอ้ย
นายรู้จักซูเปอร์แมนไหม
อ่ะรู้จักซูเปอร์แมน
อ่าซูเปอร์แมนแพ้อะไรครับ
ซูเปอร์แมนนะมันต้องมันต้องซูเปอร์แมนไม่ใช่อย่ากระซิบมันมีคนตามจับใครตามจับมันปะ
แบทแมน โลกิแม้ตามจับมันอยู่
ไม่รู้เลย
เออคำตอบคือคริปโทไนต์หรือมันเป็นก้อนหินสีเขียวนะครับ
ไม่รู้จัก
บอกแล้วให้ตอบซุปข้าวโพด
นายไม่รู้จัก
ไม่เคยดู
ซุปข้าวโพด
เฮ้ยนั้นหมายความว่านายหมดแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งนะ
พร้อมแล้วดึงกระดานหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้ยเสียวไหม
โคตรเสียวไม่ดูเลยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
อันนี้เราเราเข้ามาถึง Marvel Marvel ใน Infinity Saga ที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับ Infinity Stone Doctor Strange เขามี Infinity Stone อะไรบ้าง
Doctor Strange มี อ่า Time Stone
ถูกต้อง
เอ้ย
เพียว Infinity Stone เม็ดใดที่ต้องแลกด้วยชีวิต
ไอไอเนี่ยไอ
แลกด้วยชีวิตมันสีอะไร
มันคือสีแดง
อ่าผิดอีกแล้ว
ผมรู้
มันใช่ชมพูและแดง
มันมีวิญญาณถูก Soul Stone
มันคือสีส้ม
อ่า Soul Stone
Soul Stone ช้ำถูกเพียวผิดแล้วดึงของเพียวครับผม โอเคครับโล่ของกัปตันอเมริกาทำด้วยโลหะอะไร
โล่กับตันไวเบเนียม
ถูกต้อง
เหล็กเบสคาร์
เบคาเป็นคนเลือก
ต่อไปนี้แย่งกันตอบ ผมจะถามคำถามใครตอบก่อนชนะอีกคนหนึ่งแพ้หนึ่งล้านล้าน มีศูนย์กี่ตัวเออคิดหนักเลย
อ่ะ
ครับ
สิบห้าตัว
ผิด
สิบสามตัว
ผิด
สิบหกเหรอ
ผิด
สิบสี่ตัว
ผิด
หนึ่งล้านล้าน
สิบตัว
ผิด
เฮ้ย
สิบหกตัว
ผิด
ยี่สิบเอ็ดตัว
โอ้ไปไกลเกินไปแล้ว
สิบสองตัว
ถูกต้อง
เออ อ้ายอ้าย
โอ้ย อาหารชนิดใด ไม่มีวันหมดอายุ
กะปิกะปิ
กะปิมันก็รู้จักบูดดิพี่เกลือ
ผิดคำตอบคือน้ำผึ้งคุณเก็บไว้ได้เป็นพันเป็นเป็นหมื่นเป็นล้านปีเลยแล้วไม่มีวันหมดอายุของพี่เอาดังเลยนะครับ
โอ้โอ้ยไม่ใช่โอ้
โอ
มันเห้ลือครึ่งเตียง
เออ
เหมือนกันแหละ
เหลือสองคนสุดท้าย
อุ้ยเวนมันต่างกันตรงไหนวะ
มีโอกาสแพ้ทั้งสองคนนะครับหนึ่งสองสาม อู้ อู้จะบอกนะครับมีคนหนึ่งที่ถูกต้อง อีกคนหนึ่งผิดคำตอบที่ถูกต้อง
ดู
คือ สองสอง
รับด้วยนะ ไอ้
อันนั้นหมายความว่าเพียวชนะดีใจด้วยเพียวชนะเดี๋ยวต้องดึงของชาร์ปหนึ่งสองสามดึง
กูกินประจำ
เย
เลยครับโอ้
้
โห
โอ้ยเย้
ดีใจด้วยครับเพียวนะครับถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และเราจะเจอกันกับคลิปใหม่สวัสดีครับ